Hello everyone. ขอต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้เลื่อนชั้นเป็นเด็กประถมแล้ว ตื่นเต้นกันไหม และวันนี้เป็นครั้งแรกที่นักเรียนจะได้พบกับวิชาที่มีแต่ความสนุกสนาน เพลิดเพลิน และได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันด้วย เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอแนะนำเพื่อนใหม่ให้นักเรียนรู้จักนะคะ คนแรก พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อพลอย Hi, I'm Ploy. Nice to meet you. เรามีเพื่อนสนิทอีกสองคน ชื่อเพลินกับพัดเราชื่อเพลินค่ะ Hello, my name is Plern.
สวัสดีครับ ผมชื่อพัดครับ Hello, I'm Pat. และพวกเราก็มีเพื่อนชาวต่างชาติมาจากประเทศอังกฤษสองคนครับ ชื่อแจ็คกับเจน พอดีว่าพ่อและแม่ของเขาต้องมาทำงานในเมืองไทย และอยู่บ้านใกล้ๆพัดด้วยครับ
Hello, I'm Jane.
Hi, my name is Jack.
รู้จักเพื่อนใหม่กันไปแล้ว คราวนี้เรามาทบทวนความรู้จากชั้นอนุบาลกันก่อนนะคะ เป็นเพลงตัวอักษรทั้ง 26 ตัวในภาษาอังกฤษค่ะ พร้อมแล้วไปร้องกันเลยนะคะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A apple and B bear bird C cat carrot D duck dog E elephant egg E A egg F is fish or flag. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
G game globe H hat home I ink ice cream J jam jump K kite king L lettuce love M is man or mouse N is nine O is orange P pencil Q queen R ruler S is snake T two tigers U uncle or umbrella V van vest W Watermelon. X is box. Y yellow yo yo yummy. Z zebra zero.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
ใครฟังออกบ้างคะ ว่าในเพลงมีคำศัพท์อะไรบ้าง นอกจากฟังออกแล้ว นักเรียนต้องรู้และจำความหมายได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้ครูจะให้แจ็คและเจนมาบอกนักเรียนค่ะ ว่าในเพลงมีคำศัพท์อะไรบ้าง ให้เจนบอกตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวที่ 13 นั่นคือ A ถึง M ก่อนเลยค่ะ
A Ant.
B Bear. C Cat.
D Dog.
E Egg.
F Fish.
G Game.
H Hat.
I Ice cream.
J Jam. K Kite. L Lion. M Man.
ต่อไปแจ็คจะบอกคำศัพท์ในเพลงตั้งแต่ตัว N จนถึงตัว Z ค่ะ
N 9.
O Orange.
P Pen.
Q Queen.
R Ruler. S Sun.
T Tiger. U Umbrella.
V Van.
W. Water. X. X-ray. Y. Yo-yo.
Z. Zebra.
หวังว่านักเรียนคงจะจำตัวอักษร A ถึง Z กันได้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังจำไม่ได้ ครูว่าเราไปร้องเพลงกันอีกรอบเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A apple ant, B bear bird, C cat carrot, D duck dog, E elephant, egg E A A, F is fish or flag. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
G game globe H hat home I ink ice cream J jam jump K kite king L lettuce love M is man or mouse N is nine O is orange P pencil Q queen R ruler S is snake T two tigers U uncle or umbrella
V van
West W watermelon X is box Y yellow yo yo yummy Z zebra zero.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
เห็นไหมคะนักเรียน นี่แค่ทบทวนเพลง ABC ก็สนุกแล้ว ครั้งต่อไป นักเรียนนำสมุดมาด้วยนะคะ ครูจะสอนนักเรียนเขียนตัวอักษรทั้ง 26 ตัวนี้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ